สวัสดีครับลูกทุ่งวาฟาร์มนะครับอ่ามื้อนี้นะครับผมก็ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี เฮาได้ติดตามเบิ่งนะครับมื้อนี้นะครับทางฟาร์มก็ได้มีหมูคลอดลูกนะครับหนึ่งแม่นะครับวันนี้นะครับผมอ่าแรกคลอดได้สิบสามตัวนะครับผมตายหนึ่งตัวนะครับ เหลือสิบสองตัวนะครับแม่นี่นะครับลูกสมบูรณ์ทุกตัวนะครับลูกมีแต่งามๆพี่น้องเอ้ยแต่อ่อนซ้อนนะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไปติดตามนะครับว่าหมูคลอดลูกเฮาสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปนะครับขั้นตอนเฮ็ดจั่งใดเนาะ สวัสดีครับนะครับมื้อนี้ลูกทุ่งวาฟาร์มนะครับผมสิพามาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับหมูคลอดใหม่นะครับไปเบิ่งกันเลยครับ อ่าเมื่อหมูคลอดลูกแล้วนะครับเราจำเป็นต้องที่จะตัดแข้วลูกหมูนะครับผมจำเป็นนะครับ อ่าเป็นไปบ่ได้นะครับว่าหมูคลอดลูกมาแล้วเราจะปล่อยละเลยนะครับว่าบ่ต้องตัดก็ได้จังซี่นะครับแข้วนะครับ จำเป็นต้องตัดนะครับเพราะอิหยังนะครับ เพราะว่านะครับถ้าเราบ่ตัดนะครับลูกหมูเพิ่นเกิดมานะครับแข้วเพิ่นนี่จะยาวแล้วก็แหลมนะครับ ถ้าเราบ่ตัดผลเสียต่อแม่พันธุ์นะครับเนาะแล้วก็ต่อ อ่าเพื่อนๆของมันเองนะครับ มันจะกัดเต้านมแม่นะครับกัดหัวนมแม่นะครับ เฮ็ดให้หัวนมแม่เป็นแผลนะครับหรือว่าหัวนมแตกนะครับ อ่าถ้าหนักๆก็จะเป็นหนองได้เลยนะครับเนื่องจากเกิดจากลูกหมู กัดเต้านมแม่นะครับเนาะ เราจำเป็นก็ต้องตัดฟันทั้งหมดนะครับเพิ่นจะมีอยู่แปดเล่มนะครับก็คือด้านล่างจะมีอยู่สี่เหลี่ยมนะครับด้านบนก็จะมีอยู่สี่เหลี่ยมนะครับ อ่าส่วนทางฟาร์มเทคนิคนะครับผมจะบ่ตัดทันทีในเมื่อตอนลูกสุกรคลอดนะครับ ผมจะให้ลูกสุกรคลอดได้หนึ่งวันนะครับค่อยจะมาตัดฟันวันถัดไปนะครับผม ก็คือนะครับนี่นะครับถ้าเราบ่ตัดแข้วนะครับสังเกตได้ว่าเพิ่นจะแย่งนมกันแล้วก็ กัดกันนะครับเฮ็ดให้ลูกหมูเป็นแผลได้นะครับ อ่านะครับจำเป็นต้องตัดนะครับการตัดนะครับถ้ามีถุงมือก็ควรที่จะสวมถุงมือนะครับใส่มืออ่าไปคล้องปากเพิ่นนะครับเพื่อให้เพิ่นอ้าปากขึ้นมาเนาะครับเนาะ อ่าแล้วก็ใส่คีมนะครับหนีบนะครับฟันทางล่างแล้วก็ฟันข้างบนนะครับ อ่าแต่ละฝั่งมันจะมีสองเหลี่ยมนะครับเราหนีบให้สั้นที่สุดเท่าที่เราจะตัดได้นะครับ อ่านะครับ ก็ใส่นิ้วชี้เรานะครับสอดเข้าปากนะครับนิ้วโป้งก็ใส่ล็อกท้ายทอยของลูกหมูนะครับ เพื่อบ่ให้เพิ่นดิ้นนะครับเนาะนะครับถ้าผู้ใดอยากตัดง่ายๆก็ตัดตอนเพิ่นคลอดนะครับเพิ่นจะตัดง่าย เพราะว่าเพิ่นยังอ่อนแอยังบ่ทันได้แข็งแรงเพิ่นจะบ่ดิ้นนะครับเราสิตัดได้สะดวกเมื่อตัดตอนคลอดนะครับ แต่เทคนิคของผมคือปล่อยให้เพิ่นกินนมน้ำเหลืองของแม่เพิ่นให้ได้เต็มที่ก่อนนะครับในมื้อแรกนะครับผมสิมาตัดมื้อถัดไปนะครับ อ่าแล้วเฮ็ดจั่งใดนะครับมื้อต่อมานะครับ อ่าถัดไปสองมื้อถึงสามมื้อนะครับเราก็ต้องมาฉีดนะครับธาตุเหล็กให้ลูกหมูนะครับเพื่อเสริมภูมิต้านทานให้ลูกหมูนะครับเพิ่นอาจจะโตเหลืองโตซีดนะครับเนาะเราจำเป็นต้องจะ ฉีดให้เพิ่นนะครับฉีดยาธาตุเหล็กให้เพิ่นนะครับ นี่ครับลูกหมูก็มีแต่ตัวอ้วนๆมุกๆนะครับผมจะให้เบิ่งนะครับอ่าลูกหมูนี่เป็นลูกหมูสามสายพันธุ์นะครับเด้อเกิดจากแม่พันธุ์สองสายพันธุ์นะครับ ลูกเพิ่นก็จะออกมาตัวสีขาวดากด่างแบบนี้แหละนะครับ อ่าเพิ่นจะมีลำตัวที่ยาวนะครับแล้วก็ กล้ามเนื้อเยอะนะครับเวลาเอาขุนนี่ใหญ่เร็วครับผมสายพันธุ์นี้นะครับ ใหญ่เร็วแท้แน่นอนนะครับ อ่าเป็นนะครับปลายเดือนนี้นะครับคลอดนะครับหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นเดือนหน้านะครับของผมก็สิมีคลอดอีก เจ็ดถึงแปด แม่นะครับ อ่านะครับก็มีก่อนหน้านี้นะครับก็มีคลอดแล้วสองแม่นะครับผมพอดีว่าผมก็บ่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งนะครับเนาะอ่าช่วงนี้ก็สิยากๆแน่นะครับก็ต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับผม อ่าอย่าว่ากันเด้อนะครับผมก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ อ่าแวะมาทักทายแวะเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับว่าอยากให้ลูกทุ่งวาฟาร์มอ่าเฮ็ดคลิปแบบใดให้เบิ่งนะครับอยากสอบถาม เรื่องอันไหนเรื่อง ติดปัญหาหยังนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผมยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับอ่าอันใดรู้ผมจะตอบทันทีนะครับอันใดบ่รู้ผมก็สิไปหาข้อมูลมาตอบให้อย่างถูกต้องนะครับเนาะ อ่าเฮาก็เลี้ยงหมูแบบบ้านๆนะครับเลี้ยงแบบโรงเรือนเปิดนะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ อ่าสำหรับแม่พันธุ์คลอดใหม่นะครับถ้ามีพัดลมเปิดพัดลมนะครับ ถ้าเฮาบ่มีพัดลมนะครับเฮาก็เฮ็ดน้ำหยดให้แม่พันธุ์นะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับช่วงหน้าร้อนนี่อันตรายหลายนะครับสำหรับแม่พันธุ์อุ้มท้องแม่พันธุ์เลี้ยงลูกนะครับ อ่าแต่พออาบน้ำได้เฮาก็อาบนะครับถ้าอาบบ่ได้ก็เฮ็ดน้ำหยดให้เพิ่นก่อนนะครับ คอกนี้ผมก็ได้ตัดแข้วก่อนครับก่อนผมจะไปทำงานประจำเนาะครับเนาะอ่าผมจะบ่ได้อยู่เล้าหมูประจำนะครับจะอยู่แค่แป๊บเดียวนะครับขุนอาหารเสร็จแล้วก็ไปทำงานเนาะ สิบสี่ตัวนะครับต้องตัดให้เบิดเด้อนะครับผม อ่านะครับลืมบอกนะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่วงอายุลูกหมู สามมื้อถึงห้ามื้อนะครับเพิ่นจะมักท้องเสียนะครับหรือว่าเป็นโรคบิดนะครับอ่าโรคอีโคไลก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เชื้อนะครับ อ่าทางที่ดีนะครับเราควรที่จะ มียาปั๊มปากลูกหมูนะครับมันจะเป็นยาปั๊มปากนะครับจะเป็นชนิดเอนโลก็ได้นะครับหรือเอนโนฟอกซินหยังก็ได้นะครับ ตามร้านขายยาที่มีนะครับควรที่จะปั๊มป้องกันไว้นะครับถึงมันจะเป็นหรือบ่เป็นป้องกันไว้ดีที่สุดนะครับถ้ามันบ่เกิดนะครับเราจะบ่มีปัญหานะครับเราจะบ่ได้ เสียเงินเสียทองไปมากกว่านี้นะครับ อ่านะครับ ผมสิให้เบิ่งนะครับใกล้เบิดแล้วนะครับผมในการตัดฟันเนาะครับเนาะ การที่เราสิจับลูกหมูได้ง่ายนะครับเราควรสิจับลูกหมูใส่เข่งหรือว่าใส่ตะกร้าเหมือนผมนะครับ อ่าเราจับลูกหมูมารวมกันไว้เราก็ตัดเทื่อเดียวนะครับมันจะง่ายนะครับผมเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ สิบสองตัวครับตัดก็เมื่อยอยู่เด้อนะครับสิบสองตัวถ้าหลายกว่านี้บ่ครับลิ้นออกนะครับเนาะ อ่านะครับนี่ครับคีมที่ผมใส่ตัดนะครับจะเป็นคีมลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่าไผบ่มีนะครับก็ใส่เป็นมีดกรรไกรมีดตัดเล็บก็ได้นะครับ ผมในการตัดฟันครับ แล้วก็นะครับสิ่งสำคัญนะครับ เมื่อลูกหมูคลอดลูกแล้วนะครับเราควรที่จะ ให้ยานะครับนอกยาที่ผมถือนี่คือมียาปฏิชีวนะนะครับ แล้วก็ยาแก้ปวดลดไข้นะครับ ฉีดนะครับทันทีนะครับยาแก้ปวดนะครับ ส่วนยาปฏิชีวนะนะครับ เราจะฉีดครั้งหนึ่งอยู่ได้สามวันนะครับ ฉีดประมาณ สองถึงสาม เข็มนะครับเด้อพี่น้องนะครับ เพื่อว่าลดอักเสบนะครับ และการติดเชื้อระหว่างคลอดนะครับ ส่วนลูกหมูหลังคลอดก็มีการจัดการประมาณนี้นะครับกับแม่พันธุ์หลังคลอดนะครับก็ให้ยาประมาณนี้นะครับ อ่าให้ยาครบนะครับ ตามโปรแกรมนะครับเนาะสำหรับแม่พันธุ์นะครับสำหรับลูกทุ่งวาฟาร์มนะครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดนะครับมีความสงสัยในการเลี้ยงสุกรนะครับ สามารถแวะเวียนเข้ามาสอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับลูกทุ่งวาฟาร์มก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ